สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง Foxtail Gaming Channel ซึ่งก็กลับมากันอีกครั้งนะครับกับช่อง Foxtail Gaming Channel และในวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Knockout City นั่นเอง ซึ่งเกมนี้นะผมต้องบอกเลยว่าเป็นเกมที่สนุกมากนะครับผมแล้วช่วงนี้ก็เปิดให้เล่นฟรีอยู่ด้วยนะครับเกมนี้เปิดให้เล่นฟรีทาง Steam นะครับจนถึงวันที่ 30 พฤษภาคมนี้นั่นเองสำหรับใครที่อยู่บ้านเฉยๆหรือว่าไม่มีอะไรทำน่าเบื่อนะผมช่วงนี้ก็โควิดนะผมไม่ได้ไปไหนอยู่แต่บ้านก็น่าเบื่อเลย ก็สามารถโหลดเกมนี้มาเล่นกันได้นะผมและที่สำคัญเกมนี้สามารถเล่นกับเพื่อนได้นะครับ คุณผู้ชมอาจจะสงสัยนะผมว่าเกมนี้มันเล่นยังไงนะผมมันคือเกมอะไรซึ่งกติกาในเกมนี้ต้องบอกเลยว่าไม่ยากนะผมเล่นง่ายมากผมได้ลองเล่นมาแล้ว 2-3 ตานะครับผมก็รู้สึกว่าสนุกดีมันมากนะผมเกมนี้ก็คือในแต่ละทีมนั้นนะครับผมเราจะมีอยู่ทั้งหมด3คนนะฮะซึ่งในเกม Knockout City นะผมเราจะแบ่งทั้งหมดเป็น2ทีมนะผมโดยในแต่ละทีมนั้นจะมีทั้งหมด3คนนะครับผมโดยใน2ทีมนี้นะผมเราจะต้องทำการแข่งกันปาบอลใส่คู่ต่อสู้นั่นเองใครที่ปาบอลใส่คู่ต่อสู้แล้วคู่ต่อสู้นั้นตายนะผมเราก็จะได้แต้มมาในทีมเรา1แต้มนะผมโดยทั้งหมดในเกมนี้นะผมมีทั้งหมด10แต้มใครได้10แต้มก่อนคนนั้นก็จะชนะไปนั่นเองนะครับก็ไม่ยากอย่างที่คิดนะครับผมก็คุณผู้ชมอาจจะยังไม่เห็นภาพเดี๋ยวเราไปรับชมในตัวเกมเลยดีกว่านะครับไป let's go นี่ไงมาแล้วพร้อม
Got a request for this song asking that it be dedicated to the winners.
จริงๆวันนี้กูจะชวนเล่นทำเบียร์
For you to decide.
มัน
เฮ้ยได้ object พิเศษเป็นลูกระเบิด
เกมมันจะรับเลย
มีกี่ด่านวะเนี่ย นี่เฮียทรงผมเดียวกันอีกแล้วไอสัตว์ มันเป็นอะไรกันเนี่ย ทรงเดียวกันตลอดเลย
เอาจริงเราเล่นมา3 map ทรงผมเดียวกันทั้ง3 map เลยแหละไอ้เหี้ย
วินั่นมีหน้าบากด้วยอ่ะ
ทรงยอดฮิต
หน้าบาก
Team KO.
เฮ้ย คุณลิงเก็บลูกคุณลิงเก็บลูก
โอเคเดี๋ยวกูมาข้างบนกูจะลอยมาจากข้างบน
เฮ้ยกูได้ลูก
มันพุ่งชนยังไงอ่ะ
เดี๋ยวก่อนมันอยู่ไหนอ๋ออยู่นู่นเห็นแล้วเห็นแล้วกูเห็นแล้วเห็นเป้าหมายแล้ว
แล้วมันพุ่งชนยังไงอ่ะ
โอ้ยเจ๊กูตาย
ไปสิครับตีเสมอไปก่อนสิครับ
อยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลางทางวน
โอ้ยล่วงชิบหายเอ้าว่าไงพี่กูขอลูกนี้นะ เฮ้ยอย่าล่วงลูกอย่าล่วงอย่าล่วงได้แล้วได้แล้ว
เฮ้ย
หุยโอ้โหมันชนเอ้าชนเหรอ
โอ้ยมันชน ไอ้กูชนมันกูชนมันกูชนมัน
โดนอีกทีโดนเอ้าไอ้
ไอสองเลย
เอ้า
สัส ชนกันเองไอ้เหี้ย
มันพุ่งชนยังไงอ่ะ
เหี้ยโดน
ไปโค้งเอาเฮ้ยไม่ได้ โอ้ไม่ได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 ้
เฮ้ย โอ้
อุ้ยโอ้โหไม่ทันชิบหายมันลุมกูมันลุมกูไอ้จึ๊บ
ไปอยู่ไปอยู่
เฮ้ยจึ๊บ หลบได้เว้ยหลบได้เว้ย ปลาไอ้เหี้ย โดนพุ่งก่อกวนอีก เอาไปสิครับไปสิครับ บล็อกได้เว้ยสวนกลับเป็นไงล่ะแค่นี
เออโดน คนสวยสวยสวย
carry สวนกลับ
สวยสวย
สวย
มีคนก่อกวนคนนึงมีคนก่อกวนคนนึง
เอาว่ะเอาว่ะมาอย่างสวยเกมมาดีแล้ว
เอาเชี่ยเอาว่าว
ไปไหนแล้วเดี๋ยวหมดแล้วนะเอ้ยตรงบนข้างโอ้
แล้วมันเกิดสองมันเกิดสอง
โอ้ยมันเล็งกันมันเล็งกัน
โหลุยเลย
เบิดระวังมันเกิดระเบิด
แม่งลูกระเบิด กูปิวเลย
โอ้ยเชี่ยแม่งโชคดีจังวะ
เกิดใหม่เกิดใหม่เดี๋ยวก่อน หาลูกก่อน
โอ้ยกระเด็น
อ่ะกูเจอแล้วเจอลูกระเบิดแล้ว ปาค้างรอรอ รอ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 
พุ่งชนครับพุ่งชน
ปั๊บ ตูมแหลกไปซะ
ตีสองตีสอง ตีสอง
เจ้าพลาดแล้วเจ้าแพ้แต่ข้าโหลดเกมนี้มาแล้ว
โอ้ย
ไหนวะมีลูกอื่นไหมเนี่ย เอ้ยแล้วในไงอย่าล่วงอย่าเพิ่งล่วงอ๊บได้แล้วเว้ยได้ไอ้เย้ยโอ้โหเกือบโอ้ยมึนอยู่เดี๋ยวก่อนเฮ้ยพุ่งไม่ได้ไม่ได้เอ้ยจะ
ไอ้เชี่ยด้วย
หลบไปก่อน ได้แล้วหุ้ยโหแม่งพุ่งหลบ โอ้มันตามเหรอมึงตามเหรอมึงตามเหรอเฮ้เอาดิเอาดิปึ๊บตูมแหลกไปซะ ตามแหลกไปซะ พุ่งชนก่อกวนก่อกวนอยู่ก่อกวนอยู่นั่นแหละสวย
เออสวยสวยสวย
มาแล้ว
โอ้ยมันระเบิด
ไซโค้งเอาตายพอดี
เออ สวย
One more
สวย
สวยไม่กูปาตายก่อน
point to win the match.
โอเคโอเคเฮ้ย
เฮ้ยเอ้ยข้างนอกข้างนอก
นี่ไง โอ้โห
Win.
บ้า
เออนั่งเหงาไม่ดีพวกกู
นางหงอยเลย
ต่อเปล่าต่อเปล่า
ฝั่งนั้นต่อวะฝั่งนั้นไม่หอกจะลุยต่อเอาได้คุณขอมาเราจัดให้
ออกไม่เป็นเปล่าไอ้สัตว์
ออกไงวะ มันบอกว่ากูไม่ได้ต่อหรอกกูออกไม่เป็น แล้ว
Here's a little safety tip.
โอ้โหขอนาฬิกา
เที่ยไม่เคยเล่นนะแบบนี้
Those overcharged throws, they really pack a wallop. A pretty face is a terrible thing to waste.
โอ้ยล็อกตัวล็อกตัว
เอ้ยเอ้ยนี่แหละอันนี้แหละ
ของโปรดของโปรด
บันเทิงกับมึงงานนี้ อะไรอ่ะ เอาหน่อ
ทีมเดิมเหรอ
ตีเดิมเพิ่มเติมคือชุดเปลี่ยน
ไม่
โหไอคนกลางไม่อย่างแมนเลยอะ
ชื่อไม่เหมือนเดิมเลย
ฮะคนเดิมไม่ใช่เหรอ
ไม่ชื่อไม่เหมือนเดิม
เปลี่ยนชื่อ
เออลูกล็อกลูกล็อกอยู่ตรงกลางลูกล็อกอยู่ตรงกลาง
เอาหยิบมาหยิบมา เย้ แล้วลูกเสิร์ฟไม่มีแล้วเหรอวะ
เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้มีตรงนี้มี
เฮ้ยเก็บให้หมดเก็บให้หมดเก็บให้หมด
เอ้า
เฮ้ยอย่าไอ้เย้ยบอกไม่ทันไอ้สัตว์
มีรูตรงนี้ก็ไม่บอก
The lead.
หุ้ยอยู่ปุ๊บเอาชิบหายแล้วเอาดิ เอาไอ้เหี้ย
ทำไมมีรูตรงนี้วะ
กูโดนขาเอาล่วงเอาไอ้เวรเลย น็อตเอาลูกนี้มาก่อนก็ได้นะ
เป็นปลาทิ้งนี่ปลาทิ้งปลาทิ้ง
สวยสวยเอาเฮ้ย ได้ละโอเคเฮ้ย
โอ้ตกตกตก
กูทิ้งแล้วเอานี้ดีกว่าฮ่าฮ่าข้าได้มาแล้ว เอาว่าไง ขังได้แล้วมานี่เลย
ต้องปลาลงร่องปลาลงร่องปลาลงร่อง
ฟักโลดาโอ้โหชนไอ้เหี้ย
แม่พุลินปลาลงร่องชมพูเนี่ยล่อมันมา
อ๋อโอเคโอเคเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่
ปลาลงร่องดีสุดเว้ย
เมื่อกี้กูพลาดกูได้ปาลงร่อง
ไป
เอาร่วงร่องอู้หู
ลง ลงร่องลงร่อง
เฮ้ยลงร่องจับมันลงร่องลงร่องนั่นแหละสวย
โอ้ย
เออ
ฮ่าฮ่า ไปไหนแล้วมาพวกมึงคุณมึงอยู่ไหนกันครับ
โคตรโกงอ่ะ
อึ๊บตาบเขาให้ <laughs> เฮ้ยเก็บเอาได้แล้วกูได้อยู่กูได้อยู่กูได้อยู่อีกลูก
ปลาคาร์ฟเออ
เล็งสวยๆเล็งสวยๆเอ้าพลาดเอ้าเหี้ยผ่านมันรับได้เฉย มันรับได้เฉย ป๋าเปล่าป๋าเปล่าป๋าเปล่า หุ้ยรถมาเกือบ รถเกือบชน
โอ้รถ
มีลูกแถวนี้ไหมเนี่ยอะเจอแล้วนี่ไง อุ้ยไม่โดนโอ้โหปลายช่วยไว้ปลายช่วยไว้ชึบ
เฮ้ยใครโดนล็อกอ่ะ
ขออนุญาตผ่านนะครับคุณรถโอ้ขออนุญาตผ่านครับคุณรถ
เออโดนตัวหนึ่ง
ลุมเฮ้ยตัวเลือดเดียว
เฮ้ยลูกล็อกลูกล็อกลูก
ตัวเลือดตัวเดียวตัวเลือดตัวเดียวตายสิครับ อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ
เฮ้ยตัวสุดท้ายขอดิขอดิ
ไป
อุ้ยมันรับได้ระวังระวัง
โอ้ยโอ้โห เฮ้ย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 มันจะหากูมันมาหากูมันมาหากูไอ้เหี้ย ไรกูรอดกูรอดกูรอดเฮ้ยกูเจอ
ทันดูทันดูทันดู กูชนให้เมื่อกี้
หุยโอ้โหชึบ ชึบ ชึบเน็บได้ ล็อกได้แล้วกูล็อกได้แล้ว
หมดเยอะว่ะ
เออปาลงพื้นปาลงพื้นปาลงพื้น
มาดิ เดี๋ยว ปาไปโอ้ยไม่ทันไอ้เหี้ยเอ้ย
เก็บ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 
ได้ได้แล้วชนแล้วชนแล้ว
โดนบล็อก โดนบล็อกทาง <laughs> โอ้
Gold team win.
ไป
บางทีมันเราอยู่ไกลล่องไงมันวิ่งไปไม่ทัน
ไม่เราต้องจำไงต้องจำว่าร่องไหนใกล้ที่สุด
เอามันไม่มีแค่ร่องเดียวเหรอ
เออ
อ๋อมีหลายร่องเฮ้ยกูเจอแล้ว กูเจออาวุธแล้ว หุยไม่โดนชิบหาย เอามาดิ เอาขึ้นบนชิบหายเอ้ย เอาตัวไหนดีวะเนี่ย ตัวไหนดีตัวไหนดีเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เล็งอ่ะกูเจอเป้าหมายแล้วปั๊บ ล็อกได้ไอ้เหี้ยล็อกไม่ได้
Gold team takes the lead.
ลงไปเลยแบบ
ล็อกไม่ได้ ก่อกวนก่อกวนสวย
สวย เฮ้ยบุรินบุรินตรงนี้บุรินด้านล่างด้านล่าง
ไหน เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วกำลังไปกำลังไปอึ๊บได้แล้ว
เออ
ไป
เข้าขวาเข้าซ้ายเข้าซ้าย
อยู่ไหนอยู่ไหนครับอยู่ไหน อ๋อเจอแล้ว ล็อกได้แล้วล็อกได้แล้ว
ล่องไปลงล่อง
ลงล็อก ลาก่อน
ไป ไปมึงไป
สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น เอาต่อป้าบสวย
โอ้
ฮู้ฮู้ ฮู้
โดนหนึ่งโดนหนึ่ง
เอาว่าเอาว่ามาแล้วมาแล้วมานี่มานี่ เอาสวยกูมาอยู่ระยะประชิดอย่างนี้จอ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 ไปสิ
โดนแล้วเข้าแล้วก็ โดนหนึ่ง โดนหนึ่งอีกลูกหนึ่งอีกลูกหนึ่งคุณลิน
ได้แล้วเดี๋ยว
ล่องมาลงล่องไป
ลงล่องลง เออ
เฮ้ยมันอยู่ด้านในนะ
เอา ไอ้ไง
ในตัว
ได้ไงกูขออุ้ยโอ้โห
เออ ปาใส่กูเลย
เออ
เอาพร้อมกันเลยมันลืมไอ้เหี้ยโคตรสวยอ่ะ
รับยาก
เห็นใช่ไหมเห็นใช่ไหมเมื่อกี้
อย่างนั้นอ่ะ เห็นเมื่อกี้แม่งรับไม่ได้
เดินพร้อมกันทั้งคู่เลย
double tap double tap
ไอ้ผู้เล่นมันมาเอาลูก
เดี๋ยว หาลูกก่อน เอ้ยเจอแล้ว
มันอยู่
อุ้ยไม่ใช่ลูกสีลุงว่ะไม่ใช่ลูกกับดัก เอาไม่เป็นไร เลงสวยๆ
โอ้ ไอปลามาต้นใช่ไหม
ใช่ใช่
เต้นฟ้า
เป็นไงเทคนิคการหลอกเว้ยหลอกล่อจะปลาไอ้เนี่ยต้นปลาเราดี
เฮ้ยสะใจวะ เอา MVP อุ๊ยได้เฉย เจ๋ง
สลับกันสลับกัน
ฮ่า จะแก้
ไอ้เหี้ยแต่กูชอบลูกเมื่อกี้ว่ากเลยลูกประสานด้วยสัตว์ เมื่อกี้ก็สวยจังหวะเผลอมัน ต้นปลามาเหี้ยแม่งแตกเลย